สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์อันสดใส 6 โมงเช้าผมก็ยังไม่ได้นอนหรอก อาจจะได้ยินเสียงไก่เสียงกาสักนิดสักหน่อยเสียงนกเสียงไก่น้องแงไม่พอตอนนี้คือตอนเช้านะครับ โอเค ตอนนี้ณตอนนี้ก็ พูดต้องพูดด้วยกันว่า สาเหตุเหตุผลที่ผมมาทำคลิปในวันนี้ก็คือผม จะทำ challenge ในการทำ5,000 เหรียญใน1วัน ประมาณนั้น โอเค มาดูเรื่องตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่GBP JPY อย่างที่บอก คือผมตอนนี้คือผมรอ sell แล้วนะสาเหตุที่ผมรอ sell คือ ผม ใช้เทคนิคmarket structure หรือโครงสร้างของตลาด โครงสร้างของตลาดเป็นยังไง เดี๋ยวผมวาดให้ดู โครงสร้างของตลาดมันจะมีเทรนขาขึ้นกับเทรนขาลงให้เรารู้จักแค่เทรนขาขึ้นเทรนขาลงก็พอแล้วกัน ผมหาไปหนึ่งโอเค มีการเทรนขาขึ้น เทรนขาขึ้นก็ทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เทรนขาขึ้นทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น และการทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น แล้วกราฟจะเปลี่ยนทิศทาง กราฟจะเปลี่ยนทิศทางเป็นเทรนขาลง ก็ต้องมีการ break low ตรงนี้ break low ตรงนี้ลงมา break low ตรงนี้ลงมา เราก็จะเรียก ที่มันเบรกตรงนี้ลงมาคือ change of character หรือการ CHoCH นั่นเอง การแบบทำลายโครงสร้างละ พอการทำลายโครงสร้างตรงนี้ละ ครั้งต่อไปมันต้องไปทำ high ที่ต่ำลง ปุ๊บ แบบนี้ ปุ๊บ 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 แบบนี้ ถ้าเกิดปกตินี่คือโครงเป็นเทรนขาลงแล้วนะ ปกติครั้งแรกเป็นเทรนขาขึ้นทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น แล้วอยู่ดีๆมีการ ทำลายโครงสร้างหรือการ change ปุ๊บเนี่ยทำ low ที่ต่ำลงไม่ใช่เทรนขาขึ้นละเพราะเทรนขาขึ้นโครงสร้างคือทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น แต่อยู่ดีๆมีทำ low ที่ต่ำลง ตรงนี้ก็จะกลายเป็น change เราทำ high ต่ำลงก็เป็นเทรนขาลงที่ชัดเจนละเทรนขาลงเทรนขาลงเทรนขาลงแล้วอยู่ดีๆมีการทำ high ทำ high ที่สูงขึ้น เหมือนเดิมเลยครับ เทรนขาลงทำ high ทำ low ที่ต่ำลงเรื่อยๆเทรนขาขึ้นทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น แล้ว ปัจจุบันนี้คือกำลังจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้น หรือเอาชนะ high ตรงนี้ อย่างที่บอกไปเทรนขาลงทำ high ทำ low ที่ต่ำลง แต่อยู่ดีๆไปทำ high ที่สูงกว่า high เดิม กราฟเริ่มไม่ชัดเจนแล้วกราฟเริ่มทำลายโครงสร้างแล้วก็จะอาจจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงเป็นเทรนขาขึ้น ก็ได้ทำ low ที่สูงขึ้นปุ๊บ แบบนี้ เห็นไหมครับ อ่านสรุปเลยคือเทรนขาขึ้นทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น เทรนขาลงทำ high ทำ low ที่ต่ำลง จังหวะที่จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงนี่แหละครับ ที่ผมสาเหตุที่ผมรอ sell เลย จังหวะนี้ ปึ๊บ นี่ เราจะเรียกตรงนี้ว่า change C H O C H H เราถือบ่ <laughs> แบบนี้ นี่ เรามาดูกราฟจริง อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดดูกับหน้าจอตอนนี้คือกราฟได้เป็นเทรนขาขึ้น ชัดเจน ปึ๊บ ปึ๊บ ทำ high ที่สูงขึ้น ทำ low ที่สูงขึ้น high ที่สูงขึ้น low ที่ต่ำสูงขึ้น high ที่สูงขึ้น low ที่สูงขึ้น high สูงขึ้น low ที่สูงขึ้น high สูงขึ้น ปึ๊บ ทำ high สูงขึ้น low ที่สูงขึ้น low สุดท้าย ปึ๊บ ไปทำ high พอทำ high ปุ๊บ จังหวะนี้แหละครับ จากปกติเป็นเทรนขาขึ้นต้องทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นใช่ไหมครับ แต่อยู่ดีๆ ได้มีการทำ low ที่ต่ำลง ปึ๊บ แล้วมีการ test low นี้นิดหน่อย ไม่ถือว่าโดน ถือแค่ test แค่ไส้นิดเดียว แล้วก็มีการเทลงมาเลย เห็นไหมครับ จังหวะนี้ก็จะเหมือนตอนนี้เลยครับ เห็นไหม ตอนที่ผมวาดนี่ จากปกติ นี่เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจน เนี่ย เดี๋ยวคุมตรงนี้ ตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนตรงนี้ทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆ มีการเอาชนะ low ตรงนี้กลายเป็น change of character หรือการทำลายโครงสร้างลงมาละ เห็นไหม ก็เหมือนกันกับตอนนี้เลยครับ จังหวะที่เราจะรอคือเรารอให้มันทำ high ที่ต่ำลง เราจะเข้าตรงที่มันจะขึ้นมาทำ high ตรงนี้ คือผมก็ได้รอที่ตรงนี้ การที่มันจะ ตรงนี้ก็ผมก็จะมองว่าเป็น low ละ เป็น high ละ ตอนนี้คือทำ low ที่ต่ำลง ทำ high ที่ต่ำลงละ ครั้งต่อไปก็คือไปทำ high อีกรอบหนึ่ง ก็ไปทำ high แบบตรงนี้ high ตรงนี้ high ตรงนี้ ก็เปรียบเสมือน high ตรงนี้ละ low ตรงนี้ low ตรงนี้ก็เปรียบเสมือน low ตรงนี้ จุดที่เราจะรอนะตอนนี้คือรอ high ตรงนี้ คือมาทำ high ตรงนี้ และจุดที่ผมรอคือเป็น FVG ของ time frame M5 และ M15 เราย่อไปดู เดี๋ยวไปดู H1 ก่อน H4 H4 มันก็ได้มีการวิ่งเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ วิ่งเป็นเทรนหรือเอ้ยวิ่งในกรอบ sideway sideway เป็นเทรนขาขึ้น เอายังไงอ่ะถ้าเกิดย่อจริงๆ จากถ้าเกิดเรียกเป็น pattern ก็น่าจะเป็น pattern bearish flag นะครับ เป็น bearish flag bearish flag ยังไง bearish flag จะเป็นแบบนี้ ผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ปึ๊บ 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 ปิ้ง แบบนี้นะครับ ก็เราก็จะตี trend line ได้แบบนี้ อือฮึ ปึ๊บ ปื้อชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็มีการทำ high ไปชน trend line ตรงนี้ ไปชนเส้น speed line ข้างบน ก็มีการเทลงมา เทลงมาชัดเจน เห็นไหมครับ ก็ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวมันจะถึงออเดอร์แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เป้าหมายวันนี้เราต้องการที่5,000 เหรียญ ไปดู M15 เอ้ย M30 แล้วกัน โอเค ผมก็ได้มีการ buy ขึ้นมาอยู่นะครับ buy ขึ้นมาเพื่อที่จะ sell เพราะเอาง่ายคือผมบังคับกราฟนั่นแหละ ผมบังคับกราฟนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะขึ้นออเดอร์ที่ผมเข้า buy ไว้อยู่นะครับ ให้ดู หรือ นี่อาจจะโดน TP แล้วตอนนี้ผมบวกอยู่ที่200แล้ว จะถึงจะเกี่ยวออเดอร์เราแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้ง limit ไว้ก่อน น่าจะถึง TP 1ก็น่าจะครบ ก็น่าจะถึงเป้าแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่เยอะประมาณ ผมขอตั้ง limit ก่อนแล้วกัน ตั้งไป2ออเดอร์ คือทุนผมเอามาที่ 1,000 นะครับ โอเค ก็รอขึ้นไปที่ออเดอร์ SL ผมจะตั้งสั้นๆเลยนะครับ SL ผมน่าจะไม่เยอะ เอาออเดอร์ละ 1,000 เหรียญพอ 200 จุด 240 จุด ประมาณนี้ เพราะถ้าเกิดโดน SL ผมก็น่าจะเสียแค่ทุนที่ผม buy ขึ้นมานี่แหละ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย ผมก็ฉลาดพอตัว โอเค ก็รอกราฟขึ้นไปเกี่ยวแล้วกัน ผมอาจจะ ก็ผมพยายามที่จะพัฒนาในการพูดและก็ในการอัดคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆขอเวลาแล้วกัน ก็ถือว่าช่องผมค่อนข้างที่จะโตเร็วมากๆเลยนะครับ สำหรับผมมองว่าอยู่ดีๆผู้ติดตามจะ 5,000 แล้ว โอ้โห ลงไปแค่2คลิปก็ ขี้มูกเลย โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ก็ มีอะไรก็แจ้งได้ ปรับปรุงให้ผมปรับปรุงเรื่องอะไรก็แจ้งได้ แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวรอถึงออเดอร์แล้วกัน โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่โดนออเดอร์เลยแล้วกัน หรืออาจจะกำไรแล้วก็แล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ได้มีการ เกี่ยวออเดอร์ผมได้แล้วครับ เอ้ยเอาลิ้นพันแล้วตอนนี้ก็มีการเกี่ยวออเดอร์ผมแล้วนะครับ ก็ออเดอร์ buy ไปก็ TP ไปเรียบร้อยอยู่ที่บวกอยู่ที่ 2,400 นะครับ โอเคเป้าหมายของเราคือ 5,000 ใช่ไหมครับ วันหนึ่ง ผมก็ เหลือประมาณ 3,000 เฮ้ย ไม่ถึง 3,000 ดิ ประมาณ 2,500 2,600 ประมาณนี้เป้าหมายเราจะถึง 3,000 นะครับ เอ้ยเป้าหมายเราจะถึง 5,000 พูดผิดพูดถูกไปเรื่อยละ โอเค เดี๋ยวผมจะตั้ง TP 1กันนะครับ ผมมี2ออเดอร์ออกมาที่10ล็อต2ออเดอร์ล็อตละ5ออเดอร์ละ5 TP 1ผมอยู่ที่190.198 โอเค ไปดูว่าผมบอกถ้าถึง EP ถ้าเกิด เอ้ย ถ้าเกิดถึง TP 1นี่คือ บวก 4,000 เลยนะครับ ก็เกินนะน่าจะเกิน ก็เดี๋ยวเลื่อนมาที่ต้องการที่ TP 1ที่ 2,600แล้วกัน โอเค 2,700 ประมาณนี้ ก็ประมาณ 190549 โอเค และอีกไม้หนึ่ง ผมจะถือไปที่ อีกไม้หนึ่งผมจะถือไปที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ถือไปที่ โอเค ถือไปที่ 189.000 นะ 189 189.000 โอเค ถ้าถึง TP ข้างล่าง อุ้ย ผมบวก 9,000 เลยนะ โอเค ก็ไม่ต้องการอะไรเยอะขอแค่ TP 1จะได้ จบ challenge วันนี้ก็คือบวก 5,000 ก็ไม่เยอะ ก็ถ้าเกิดลงไปข้างล่างต่อก็ถือว่าโบนัสเราก็ถือลงไปข้างล่าง ขอแค่ TP 1เราจะจบ challenge ก่อน เราจะจบอันนี้ของเรา โอเค ก็รอลุ้นเอาแล้วกันครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้แผนเราเปลี่ยนดีกว่า ตอนนี้ก็บวกอยู่ที่เกือบ 3,000 ละ ก็อยู่ที่ 2,980 ประมาณนี้ แล้วผมจะ close all แล้วนะ ถ้าเกิดผมปิดหมดตรงนี้ก็คือกำไรผมอยู่ที่ 5,000 แล้วนะ จริงๆเราคือต้องการ เฮ้ย แมวกวน จริงๆเราต้องการถือมาหนึ่งนะ แต่ตอนนี้แผนเปลี่ยนละ ต้องการปิดหมดเลย เดี๋ยว โอกาสมาไม่ได้ ไอ้สัส <laughs> ไม่ถึง 5,000 ยังไม่ถึง 5,000โถ่เอ้ย โอ้มันมีลากขึ้นไปนิดหน่อย โอเค ไม่เป็นไร ก็อีกแค่ 90 เหรียญก็ถือว่าถึงแล้วกัน โอเค <laughs> โอเค ก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากหรอกครับถ้าเกิดอยากให้ผมถอนให้ดูนะครับ ก็ขอไลค์ถึง 2,000 ไลค์เดี๋ยวผมถอนให้ดู เดี๋ยวผมมาถอนให้ดู โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็โอเคก็ถึงเป้าแล้วก็ไม่ถึงหรอกอีกน้อยนึงก็ถือว่าถึงแล้วกัน ก็ไม่ถึงวันนะครับ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงได้ โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ติชมกันมาได้ครับ ก็แค่อยากทำคอนเทนต์บ้าๆบอๆเฉยๆครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ก็น่าจะไม่ตัดไม่ต่ออะไรเยอะ เพราะยังทำอะไรไม่เป็นนะครับ ก็ <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาไปแล้วกันครับ ก็อาจจะก็บ่อยหน่อยนะ ก็ไม่ก็ <laughs> ก็ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่เคยสอนอะไรแบบนี้ด้วย ก็ถ้าเกิดผมพูดผิดหรือพูดติดขัดอะไรไปก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากให้ผมถอนให้ดู ขอ 2,000 ไลค์เจอกันครับผม